โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการไลค์โพสต์ต่างชาติของ Facebook นะครับด้วยเว็บ LIKE-KM นี้นะผมจะทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ ขั้นตอนแรกให้มาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ แล้วกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านมีรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลย อันนี้ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านที่เราสมัครเมื่อกี้นี้นะครับ นี่หลังจากเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะ ให้ให้เรามาที่หมวดหมู่ตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่บริการของ Facebook ตรงนี้นะ เพราะเราจะมาปั๊มของ Facebook แล้วก็มาเลือกบริการอีกรอบนะ เป็นถูกใจอันแรกเลยนะ ถูกใจโพสต์นะ ห้าสิบเอ็ด บาทต่อ หนึ่งพันไลค์นะ คำอธิบายก็สั่งซื้อ ให้อ่านก็สั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ วิธีการเอาลิงก์ให้เรามาที่หน้าเฟซของตัวเอง แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการปั๊มนะ ผมจะเลือกโพสต์นี้ จะเจอตรงเวลานี้ให้ทุกคนกดเข้าไปรอบหนึ่ง แล้วก็จะเจอลิงก์ด้านบนให้ก๊อปมาได้เลย ก๊อปเสร็จแล้วก็มาวางในส่วนของลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไอ้ปริมาณผมจะ test สักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไลค์นะ หนึ่งร้อยไลค์ห้าบาทนะ มันจะมีบอกอยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็สั่งซื้อ นี่หลังจากการสั่งซื้อแล้วระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเช็คสถานะให้เรามาที่ประวัติการสั่งซื้อ แล้วก็เช็คตรงนี้ได้เลยนะ รอดำเนินการอยู่นะ มันจะ ถ้ามันขึ้นเสร็จสมบูรณ์มันก็จะเสร็จสมบูรณ์นะ นี่ใครยังไม่มีเครดิตหรือยังไม่ได้เติมเงินให้คลิกมาคำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลย อันนี้ช่องทางมีสามช่องทางให้เลือกนะ คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร แล้วก็ TrueMoney Wallet ซออังเปา Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็เติมช่องทางนั้นไปเลยนะครับ อันนี้บริการทั้งหมดของเว็บสามารถเช็คได้ตรงนี้นะ แล้วก็เรทราคาทั้งหมดเลย โอ้จะรีสักรอบหนึ่งนะว่ามันขึ้นไหม อ่าอย่าไม่ขึ้นนะผมจะตัดไปตอนที่มันขึ้นเลยนะ พอตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นเรียบร้อยแล้วไลค์ทุกคนเราปั๊มไปเมื่อกี้แล้วหนึ่งร้อยไลค์นะครับ นี่มันกำลังทยอยขึ้น เดี๋ยวมันจะขึ้นครบหนึ่งร้อยแหละที่เราปั๊มไปนะ ใครที่สนใจปั๊มโซเชียลปั๊มเฟซปั๊มไอจีปั๊ม TikTok ที่ผมจะทิ้งเว็บไซต์และเคมอันนี้ในคอมเมนต์ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ